เงื่อนไขการเดินทางเข้าภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์แบบ เจ็ดบวกเจ็ด ของคนไทยและชาวต่างชาติ อันนี้เป็นข้อมูลจากสถานทูตไทยที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับ มีส่วนหนึ่งที่เขาพูดถึง เจ็ดบวกเจ็ด แซนด์บ็อกซ์ ซึ่งออฟตั้งเอง จนถึงป่านนี้ยังยังไม่ชัดเจนว่าตกลงชื่อมันอะไรกันแน่ ออฟขอเรียกเป็น เจ็ดบวกเจ็ด แซนด์บ็อกซ์ ละกัน เพราะว่าในอันนี้ขนาดสถานทูตยังเรียกแค่ เจ็ดบวกเจ็ด นะ <laughs> เจ็ดบวกเจ็ด ของอะไรไม่รู้นะ โครงการ แซนด์บ็อกซ์ เนี่ยสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่กลับจากต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ แต่ว่าจะต้องฉีดวัคซีนตามที่ทางการไทยอนุมัติแล้ว ก็จะเข้าโครงการ แซนด์บ็อกซ์ ต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว แล้วก็ตอนช่วงแรกๆเขาให้อยู่แต่ภูเก็ตอย่างเดียว สิบสี่ คืน ต้องเป็นจำนวน สิบสี่ คืนนะครับ ก็พ้น สิบสี่ คืนก็จะออกนอกภูเก็ตไปที่อื่นได้ แต่ตอนหลังเขาก็ปรับเปลี่ยนว่า เจ็ด คืนแรกก็คือบังคับภูเก็ตเนี่ย ช่วง เจ็ด คืนแรกจะต้องอยู่ในภูเก็ตเท่านั้น ส่วนคืนที่ แปดถึงสิบสี่ ก็จะอยู่ภูเก็ตต่อเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะไปพักที่พื้นที่อื่น ซึ่งเขาก็คงจะมีการทยอยเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ณ วันที่พูดนี้ก็ยังมีแค่กระบี่พังงากับสุราษฎร์ธานีนั่นแหละ แต่เปิดแค่บางส่วนนะ เราก็เลยเรียกว่า เจ็ดบวกเจ็ด ก็คือภูเก็ต เจ็ด แล้วก็ที่อื่นๆอีก เจ็ด ก็รวมแล้วเป็น สิบสี่ คืนเท่าเดิม ครบ สิบสี่ คืนแล้วจะไปไหนก็ไป อิสระเสรี แต่ช่วงโดยรวม สิบสี่ คืนนี้ คือจะภูเก็ต สิบสี่ เลยรวด หรือภูเก็ต เจ็ด คือยังไงภูเก็ตก็ต้อง เจ็ด นะ แล้วก็อื่นๆอีก เจ็ด ก็แล้วแต่ แต่บวกกันต้องได้ สิบสี่ แล้วจะถามว่า เอ่อ จะได้แค่ เจ็ดบวกเจ็ด เหรอ จะเป็น เจ็ดบวกสอง บวกสาม บวกสอง ให้มันครบ สิบสี่ ได้ไหม กระโดดไปหลายๆที่อะว่า อืม มันอาจจะได้แต่ว่ามันลำบาก เพราะว่าการเดินทางมันต้องเป็นการเดินทางที่เขากำหนดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ย้ำนะครับว่ายังไงก็ต้องรวมๆทุกที่แล้วก็คือไม่น้อยกว่า สิบสี่ คืน ตามตัวแดงนี้ไม่มีสิทธิ์ออกนอกภูเก็ตและพื้นที่กลุ่มบวกเจ็ด จนกว่าจะครบ สิบสี่ คืน แล้วก็อันนี้ใช้เฉพาะคนที่มาจากต่างประเทศเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับคนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ คนที่มาจากต่างประเทศทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ แล้วก็อันนี้คือไม่ได้อธิบายขั้นตอนมากยังไง อันนี้เป็นการสรุปแนวทางให้ฟังว่า เออ อยากจะไปพักที่ เจ็ดบวกเจ็ด แซนด์บ็อกซ์ ของออฟเนี่ยจะต้องเงื่อนไขยังไงบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวทางวิธีการอะไรก็คือคลิปนี้พูดอยู่แล้ว ว่าอาจจะเข้า แซนด์บ็อกซ์ ต่างๆ จะต้องมีเงื่อนไขโดยรวมภาพรวมอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสรุป ต่อมาเรื่องของประกันสรุปนิดนึงก็คือทุกคนทั้งคนไทยและต่างชาติจะต้องซื้อประกันที่วงเงินอย่างน้อย หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน คือถ้าเป็นคนไทยอ่ะก็เอาแค่ สิบห้า วัน แต่ส่วนใหญ่เขาขาย หนึ่ง เดือน แค่นั้นพอที่จากต่างประเทศกลับเข้ามา แต่ถ้าเกิดเป็นต่างชาติก็ซื้อตามระยะเวลาตามตั๋วเครื่องบิน ยกเว้นแต่ว่าอันนี้อันนี้คือเขาไม่ได้บอกนะครับ แต่แต่จากประสบการณ์ถ้าเกิดมายาวๆแบบวีซ่ายาวๆพวก non-O ทั้งหลายก็เอาแค่เดือนเดียวก่อนก็ได้ เพราะส่วนใหญ่มาก็อยู่นานอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นสั้นๆฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็กำหนดอยู่แล้วว่าจะต้องมีตั๋วไปกลับก็ น่าจะต้องเอาตามที่ตั๋วเครื่องบินที่เราได้จองมา ส่วนโรงแรมที่พักต้องเป็นมาตรฐานชาพลัสเท่านั้น เวลาจองก็ต้องดูว่ามีเครื่องหมายนี้หรือไม่ แล้วก็คือเราไปจองกับโรงแรมโดยตรงหรือจองผ่านเว็บก็ได้นะ ผ่านเว็บจองต่างๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะต้องติดต่อโรงแรม สมมุติเราไปจองจากเว็บข้างนอก อย่างเช่น Booking Agoda ถ้าเราทำแบบนั้นแล้วปุ๊บ แล้วเราจ่ายเงินไปแล้ว คือมันต้องเป็นแบบจ่ายแล้วนะ เราก็ติดต่อโรงแรม เพราะว่าเขาจะต้องออกใบชาบา Certificate ซึ่งมันจะมีพวกหมายเลขการจอง ซึ่งเราจะต้องเอาไปกรอกตอนขอ ซี โอ อี ฉะนั้นใบจองปกติยังไม่เบ็ดเสร็จ ก็คือต้องติดต่อโรงแรมเพื่อให้ออกใบชาบา Certificate ด้วย แล้วก็ต้องเดินทางจากสนามบินภูเก็ตไปยังโรงแรมชาพลัสที่จองเอาไว้ คือก็จะน่าจะต้องมีค่ารถมารับจากสนามบินไปโรงแรม อ่า แล้วกรณีที่อยู่ไม่ถึง สิบสี่ วัน ก็มีบ้างนะ มาระยะสั้นไม่ถึง สิบสี่ วัน มาแค่ภูเก็ตอย่างเดียว หรือคือไม่ได้ต้องการออกไปส่วนอื่นของไทย ก็จองโรงแรมตามจำนวนวัน ที่เราจะอยู่จริง จนถึงกำหนดเดินทางกลับ ส่วนการจองตรวจโควิดเนี่ย คือไม่รู้ว่าทุกโรงแรมเขาเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่อะตอนนี้ได้ยินหลายคนก็คือจะต้องจองตรวจโควิดเอง ซึ่งอ๊อฟเคยมีคลิปอยู่ คือทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งประกัน ทั้งจองโรงแรม หรือว่าทั้งจองตรวจโควิดเนี่ย ถ้าใครทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ ซึ่งเงื่อนไขของการจองตรวจโควิดเนี่ย จริงๆ ถ้าไปกรอกในเว็บนั้นน่ะ ที่เรามีคลิปอยู่เนี่ย ถ้าอยู่เต็มอ่ะ มันจะต้องตรวจสามครั้ง แต่ถ้าอยู่ไม่ถึงก็อาจจะเป็นตรวจสองครั้ง ก็คือมันจะโชว์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติในระบบของเว็บนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะต้องมีใบจองโรงแรม อ่า ชาบา Certificate เนี่ย เอามากรอก แล้วมันจะขึ้นมาเองว่ามันจะให้ตรวจกี่ครั้ง แล้วก็เที่ยวบินเข้าประเทศไทย อันนี้จะต้องบินตรงเข้าภูเก็ตเท่านั้น ห้ามเปลี่ยนเที่ยวบินที่กรุงเทพ คือณวันที่พูดยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ก็ต้องติดตามว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้บ้างหรือเปล่า ก็คือไปต่อเครื่องที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ ยกเว้นที่กรุงเทพ ถ้าไป ต่อเครื่องที่กรุงเทพจะต้องกักตัว เอ คิว ที่กรุงเทพ แต่อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ เพราะว่าถ้ายังมีกฎนี้อยู่เนี่ย คือเขาก็ต้องทำให้มันมีคนเข้ามาเยอะขึ้นให้ได้นะ ต้องติดตามกันว่าจะเปลี่ยนเครื่องที่กรุงเทพได้เมื่อไหร่ ครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เจ็ดบวกเจ็ด Sandbox ก็ที่พูดเมื่อกี้คือ คือสรุปเงื่อนไขของการเข้า Sandbox คร่าวๆก่อน แล้วก็ คือพื้นที่ที่เราจะสามารถไปต่อจากภูเก็ตได้เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอยู่ตัวเลือกตามนี้แล้วกันก็คือถ้าเป็นสุราษฎร์ธานีก็จะมีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า ก็คือเดินทางได้ด้วยเที่ยวบินตรงจากภูเก็ตเท่านั้น คือเขาไม่ได้เปิดทั้งจังหวัดนะเปิดแค่บางส่วน ก็พวกนี้สมุยพะงันเต่าก็ไปได้ด้วยเที่ยวบินเท่านั้นเขาบอกว่ามันมีเที่ยวบินจากสนามบินภูเก็ตอยู่เฉพาะสำหรับโครงการแซนด์บ็อกซ์นี้เท่านั้นถ้าเป็นจังหวัดกระบี่ก็จะมีเกาะพีพีเกาะไหงและไร่เลอันนี้ต้องนั่งเรือจากภูเก็ตเท่านั้น แล้วก็ถ้าเป็นพังงาเขาหลักก็ต้องไปทางรถยนต์เท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นรถยนต์ชาพลัสอะไรของเขาด้วยฉะนั้นก็คงต้องถามจากโรงแรม ถ้าเกิดจังหวัดพังงาอีกก็จะมีเกาะยาวน้อยยาวใหญ่ ก็จะต้องไปทางเรือจากภูเก็ตเท่านั้น แล้วทีนี้ การจองที่พักแบบ เจ็ดบวกเจ็ด Sandbox ก็แน่นอนว่าขั้นต่ำก็ต้องสองที่ใช่ไหมครับก็คือล็อกไว้เลยภูเก็ตเจ็ดคืนเจ็ดคืนแรกต้องอยู่ภูเก็ตแต่ว่าที่อื่นๆเนี่ยสิตรงนี้เขาบอกว่าท่านมีสิทธิ์ย้ายไปพักในพื้นที่กลุ่มบวกเจ็ดได้หากผลตรวจ พี ซี อาร์ ครั้งที่สองที่ภูเก็ตเป็นลบเท่านั้น อันนี้ลุ้นเลยเพราะว่าการตรวจครั้งที่สองเนี่ยมันจะอยู่ในวันที่เอ่อหกถึงเจ็ดเอ้างั้นเราก็ต้องไปตรวจวันที่หกเพื่อจะมารู้เอาวันสุดท้ายที่อยู่ในภูเก็ต อ่าแล้วแต่ทีนี้การจองโรงแรมเราก็จะต้องจองล่วงหน้า จะได้ย้ายก็คือต้องตรวจแล้วเป็นลบเท่านั้นในการตรวจครั้งที่สองโดยจะได้รับใบอนุญาตให้ย้ายที่พัก transfer form เพื่อใช้เดินทาง นี่ไงถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเป็นบวกเจอเชื้อโควิดท่านจะไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่ภูเก็ตต่อ แล้วทีนี้การจองตรวจโควิดก็อย่างที่บอกว่าสิบสี่คืนยังไงก็ต้องสามครั้ง โดยสองครั้งแรกจองที่ภูเก็ตและครั้งที่สามในพื้นที่บวกเจ็ด ซึ่งระบบการจองตรวจโควิดเนี่ยที่เราเคยออกคลิปเนี่ย ก็เป็นของภูเก็ตเองซึ่งก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าเราเอารหัสในชาบา Certificate ของจังหวัดอื่นมาใส่มันจะได้ไหม หรือถ้าเราไปจองโรงแรมของพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่ภูเก็ตก็คงต้องถามโรงแรมว่าจองยังไงเขาอาจจะรับจองให้ก็ได้ อ่ะก็คือทุกอย่างนี้เราจะต้องทำมาก่อนหมายถึงว่าใบจองโรงแรมเอ่ยว่าจะอยู่ภูเก็ตเจ็ดคืนแรกเสร็จแล้วก็อีกเจ็ดคืนหลังจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำมาก่อน ต้องทำมาก่อนการจองตรวจโควิดก็ทำมาก่อนหมายถึงว่าทำมาเสร็จแล้วมาขอ ซี โอ อี เอ่อถ้าเดินทางมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่พบว่าท่านมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนก็จะให้ไปกักตัวที่ เอ คิว หรือกลับบ้านไปเดินทางออกจากไทยทันที มันจะไม่ครบได้ยังไงก็ในเมื่อขอ ซี โอ อี ก็สถานทูตก็ตรวจมาแล้ว สรุปนะครับสรุปก็คือถ้าเราจะเข้า เจ็ดบวกเจ็ด Sandbox เนี่ยเราจะต้องสตาร์ทที่ภูเก็ตเท่านั้น เพราะว่าตอนขอ ซี โอ อี มันจะมีให้เลือกว่าจะเอาภูเก็ตหรือสมุยใช่ไหมถ้าจะเอาสมุยก็ไปสมุยอย่างเดียวอ่าแต่ถ้าเกิดจะเอา เจ็ดบวกเจ็ด Sandbox ก็ มาสตาร์ทที่ภูเก็ตเจ็ดคืนแรกเสร็จแล้วก็อีกเจ็ดคืนหลังก็นะก็แล้วแต่จะจองยังไงมาแต่รวมกับภูเก็ตแล้วจะต้องไม่น้อยกว่าสิบสี่คืนแล้วก็ การจองตรวจโควิดก็คือถ้าเลือกแบบ เจ็ดบวกเจ็ด ก็คือสองครั้งแรก ก็คือวันที่ลงเครื่องแล้วก็วันที่หกหรือเจ็ดก็จะตรวจอยู่ในภูเก็ต แต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะไปตรวจในพื้นที่ที่ที่เราไปพัก คือมันจะคล้ายๆกับของเดิมที่อ๊อฟเคยพูดคลิปขอ ซี โอ อี มาเพียงแค่ต่างกันแค่เรื่องของการจองโรงแรม ว่าไอ้เจ็ดคืนหลังเนี่ยเราไปจองที่อื่นใช่ไหมเสร็จแล้วก็ตรวจครั้งสุดท้ายก็คือตรวจที่อื่น แค่นั้นแล้วก็โดยรวมทั้งหมดก็คือทั้งใบจอง ชาบา certificate ตั๋วเครื่องบินแล้วก็จองตรวจโควิดที่ว่าครั้งสุดท้ายต้องไปตรวจที่จังหวัดที่เราไปพักเนี่ยก็จะต้องรวมกันแล้วก็คือมาขอ ซี โอ อี ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามที่สงสัยนะครับ หรือใครที่ทำเองแล้วไม่เป็นจริงๆก็สามารถติดต่อ GoNoGuide ได้ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ